สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคลิปผมต้องขอขอบคุณเพราะว่า ทุกท่านมารับชมรับฟังและติดตามผมเนี่ยครับได้ความรู้แน่นอน และถ้าเกิดผมไม่มีทุกท่านนะ ผมก็ไม่มีช่องนี้เกิดขึ้น และที่สำคัญนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับ เข้าไปรับชมรับฟังโหรวิศวะพารวยด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบตัวเลข รายวันรายเดือนรายปี เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ แล้วถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องโหราศาสตร์ ลูกเต๋าพยากรณ์ไพ่ยิปซี รวมไปถึง พื้นฐานโหราศาสตร์นะครับฝากทุกท่านไปเป็นสมาชิกด้วยนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ ผมเชื่อว่าผมสอนไว้ง่ายมากและสนุก ฟังบ่อยๆ ฟังเพลินๆนะครับ 1 เดือนนะครับ ไปเป็นสมาชิกแค่ 100 บาท ผมเชื่อว่าคุณเนี่ย จะอิ่มเอมกับสิ่งที่ผมมอบให้แน่นอน แต่ก็วันนี้ครับอีกเช่นเคย เรามาดูสรุปดวงดาวดีเสีย4 ประการและทักษากันครับ เคยครับทุกคลิป ผมต้องเน้นย้ำเสมอๆว่าเหตุผลอะไรเราถึงต้องทำดีเสีย4 ประการและทักษา ที่เสีย4 ประการเอาไว้สรุปว่า ดวงดาว 10 ดวง 8 ดวง หรือทุกดวงที่อยู่ในมณฑลจักรวาลอยู่ในราศีของคุณ เขาดีไหม ถ้าเกิดเรามองตาเปล่าอาจจะดี แต่บางครั้งในดีเสียในเสีย นะครับ เราต้องสรุปให้ได้ แล้วเราเอาดาวดีในดีเสีย10 ประการมาใช้ ถ้าเรารู้ว่าดาวนี้ดี พึงใช้หน้าที่นั้นก่อน เพราะอะไร มันเป็นตัวบ่งบอกว่าเราสำเร็จได้ แน่นอน ส่วนดาวไหนเสีย อย่าเพิ่งไปจับ อย่าเพิ่งไปต้อง อย่าเพิ่งไป คาดคั้นเขา ยกเว้นว่าเราทำสิ่งที่ดี ที่สุดเสร็จแล้ว เราค่อยไป ดาวนี้มันเสีย เราค่อยไปแก้ในกรรมเก่าของเรา และส่วนทักษาแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาเอาไว้ตั้งชื่อ หาตัวเลขมงคล หาสีมงคล หาทะเบียนรถ หาทะเบียนบ้าน นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ส่วนมหาทักษาเขาเอาไว้ชัยภูมิฮวงจุ้ยก็คือทิศมงคล นะครับ ถ้าเราฝึกโหราศาสตร์ใหม่ๆอย่าเพิ่งเอาสองสิ่งนี้ผนวกใช้กัน ถ้าเราเอามารวมกัน เราจะทายโหราศาสตร์ เราไม่สามารถจะออกคำพยากรณ์ได้ เราจะงง แต่การที่เราจะมารวมกันได้ ไม่ใช่ว่าเราจะรวมกันได้หมดทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ครับ มันคือสูตร เราจะบอกว่าเอ้ยเราชอบทานปลาร้าสมมุติแล้วเราจะเอาปลาร้าไปใส่ไข่เจียวถามว่าคนส่วนใหญ่ก็ทานได้ไหม มันเป็นไปได้ไหม นะครับอาจจะมีใครละหำใช้บ้างแหละนะครับแต่มันเป็นไปได้ยากครับดังนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราเอาปลาร้าไปใส่ส้มตำโอ้โหอร่อยมากเห็นไหมครับสูตรบางสูตรเขาใช้ร่วมกันได้สูตรบางสูตรใช้ร่วมกันไม่ได้ นะครับแต่วันนี้สูตรบางสูตรเกิดขึ้นครับเพราะมันเป็นกฎที่สามารถใช้ร่วมกันได้แบบวิจิตร แต่ไม่พิสดาร เพราะอะไรเราต้องการสิ่งที่ดีสุดนั่นเองเรามาดูกันครับ อย่างที่ผมบอกนะครับดาวดีเสีย10 ประการเนี่ยครับได้จากมณฑลจักรวาล หรือจากราศีหรือภพที่ทุกท่านได้ยินมานั่นแหละครับมาเป็นดาวดีเสีย10 ประการได้อะไรล่ะจากภพได้ช่องโยกได้เทวดาช่วยได้ ดาวคู่และทำเนียบดาวก่อนที่เราจะไปผนวกใช้กับทักษา นะครับเป็นกฎหรือกลเม็ดเคล็ดลับของครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ว่า ดาวใดก็ตามลูกเอ้ย นะครับดาวอาทิตย์ถึงดาวราหู ดาวใดที่มีค่าเป็นป่าเป็นนิด ลูกพึงเปลี่ยนให้เขานะลูกนี่ครับครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้แบบนี้เลยนะครับ เพราะมันเป็นกลเม็ดเคล็ดลับ เพราะเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดนะครับส่วนอะไรที่เป็นมหาอุดมหาจักร เกษตรบดีไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเขาอภิมหาดีอยู่แล้วเขาชั้นเลิศเรียกว่าชั้นเลิศนะครับแต่ส่วนปะกับนิด ไม่ใช่เขาไม่ดี แต่เขาแปลว่าน้อยด้อยค่าหรือมีน้อยกว่าแกหรือโอ้ย ผมเนี่ยตัวสูง180พี่สาวผมเนี่ยสูง150แกทำไมสูงกว่าฉันเยอะเห็นไหมครับทั้งๆที่พ่อแม่เดียวกันนี่คือคำว่าปะนิดเช่นเคยใครบางคนนะครับ อย่างครอบครัวผมเนี่ย คุณแม่จะแกนะ แม่ไม่ให้สมบัติหรอกแต่พี่สาวทุกคนเนี่ยต้องได้ ถามว่าผมโกรธไหมผมไม่โกรธเพราะอะไรก็ผมเป็นผู้ชายผมตัวสูงกว่าพี่สาวพี่สาวผมตัวเล็กนิดนึงเอาตัวไม่รอดหรอกสมมุตินะสมมุติดังนั้น พ่อแม่ให้สมบัติพี่สาว ไม่ให้เรานี่ครับบ่งบอกถึงความเป็นปะเป็นนิดเพราะอะไรเขาได้มากเราได้น้อยหรือเขาได้มากเราไม่ได้ทั้งที่เป็นครอบครัวเดียวกัน นี่แหละครับคือเหตุผลของครูบาอาจารย์ที่บอกปะนิดเขามองแบบนี้ไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยปะแปลว่าจน ไม่ถูกและไม่ผิดแต่เขาบอกว่า ปะมันแปลว่าน้อยด้อยค่านั่นเองส่วนนิดแปลว่าโอ๊ยเลวทรามต่ำช้านานไกล น้อยหรือป่วยบ่อยอารมณ์แบบนั้นนะครับดังนั้น เราต้องเข้าใจบริบทนี้ให้ได้นะครับถ้างั้นเราจะทายดวงไม่ได้เลยนะครับส่วนที่เรามาพูดกันวันนี้คืออะไรเราต้องการหาสรุปที่2ที่บอกว่าอุ้ย ผมสูง180พี่สาวสูง150แต่มันมีประโยชน์มีประโยชน์นะทำไมล่ะเอ้ยพี่สาวแกขับรถฉันนั่งหน่อยสิพี่สาวแกขัดห้องน้ำหรือยังวันนี้ฉันเหนื่อยมากแกขัดห้องน้ำแทนฉันหน่อยนี่คือแต่ว่าเขายังมีประโยชน์ ดังนั้น ดาวจันทร์ ครับ เป็นปากเป็นมิตร เดิมในช่องทำเนียบเป็นลบ เห็นไหมครับผลออกมาเป็นลบ ครับเขาบอกว่าเอานะอย่างน้อยแกขับรถให้ฉันนั่งได้แหละเขาเปลี่ยนเป็นบวกในกรณีที่เราต้องการชื่อมงคลสีมงคลตัวเลขมงคล นะครับ วิธีการเปลี่ยนครับ เช่นเคยผมจะบอกเสมอว่าในสูตรสรุป1และสรุป2ต้องใช้ ไก่แลกกับปลาสูตรคณิตศาสตร์ง่ายๆบ้านๆพื้นๆคืออะไรแกมีปลา2ตัวฉันมีไก่2ตัวแลกกันเสมอกันไม่ใช่ว่าลบลบเป็นบวก บวกลบเป็นลบไม่ใช่เพราะไก่แลกกับปลาง่ายๆนะครับเสมอภาคกันนั่นเองดังนั้น สูตรมันเป็นแบบนี้นะครับไก่แลกกับปลาลบ บวกผลออกมาเป็นเท่ากับ ลบเท่ากับผลออกมาเป็นลบ บวกกับเท่ากับผลออกมาเป็นบวก และก็ บวก บวกเป็น บวก นะครับง่ายไหมง่ายมากนะครับถ้าเกิดฟังผมแต่คลิปต้นๆนี่คือไก่แลกกับปลาดังนั้น ไก่แลกกับปลาดาวจันทร์นะครับป่านิดเป็นอะไรช่องโยกเป็นบวกนะครับดาวจันทร์เลข2 เขียนสวยมากครับดาวจันทร์เลข2นะ ช่องโยกเป็นอะไรเป็นบวก ช่องเทวดาไม่มีไม่ต้องไปเขียนช่องดาวคู่เป็นเท่ากับส่วนช่องทำเนียบเดิมเป็นลบเปลี่ยนเป็นบวกครับผลออกมาเป็นอะไรเป็นบวกทันทีนะครับเห็นไหมครับผลออกมาเป็นบวกแล้ว ดังนั้น ทำชื่นหัวใจครับได้บวกเพิ่มนั่นเองนะครับ และเราเอามาใช้กับอะไรกับทักษา คนคนนี้เกิดวันพุธนะครับ ดังนั้นวันพุธเอาเลข4ไว้ข้างบนนะครับ ขอเขียนสีขาวเนาะเลข4ไว้ข้างบน นี่ก็คือดาวเคลื่อนดาราคอยนะครับเขาก็จะหมุนวงโคจรแบบนี้แหละใครที่ติดตามผมนะทำเป็นทุกคนแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากครับดังนั้น ง่ายๆเรามาไกลกันแล้วครับให้รู้ว่าสีส้มหรือสีเหลืองเป็นเท่ากับ เช่นเคยสีแดงเป็นลบ สีเขียวเป็นบวก เราก็เอาตัวเลขกลุ่มนี้ครับมาลงในทำเนียบดาวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเพราะว่าเพื่อนพี่ๆบางคนเขาอายุมากแล้วเราก็ต้อง ให้โอกาสเขาบ้างนะครับดังนั้นอาทิตย์เลขหนึ่งเราก็มาหาพระอาทิตย์แล้วเราก็ลอยไปนะทักษาเป็นอะไรเป็นลบ ดาวจันทร์เลขสอง เราก็มาดูเลข2เป็นอะไรเป็นบวกทักษานะทักษา ดาวอังคารเลข3เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นลบ ดาวพระพุธ เลขอะไรเลข4เป็นอะไรเป็นเท่ากับดาวเสาร์เลข7เป็นอะไรดาวเสาร์เลข7นะเป็นอะไรเป็นลบง่ายไหมทุกท่านผมว่าอภิมหาง่ายเลยนะ ถ้าทำตามผมนะดาวพฤหัส เป็นอะไรเป็นบวกครับดาวราหูเลข8เป็นอะไร เลข8นะเป็นบวก ครบแล้วเนาะเอาอีกหนึ่งดาวดาวศุกร์เลข6เป็นอะไรครับ เป็นเท่ากับเห็นไหมครับครบทุกกระบวนท่าดังนั้น เมื่อเราได้ ทักษะตัวนี้ เราต้องเอามาผนวกกับสรุป2แต่ <laughs> เสียงดังเลยครับแต่2สิ่งนี้ต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนกฎเกณฑ์ของคณิตศาสตร์ใหม่เป็นคณิตศาสตร์สมัยใหม่คืออะไรคือ บวกลบผลออกมาเป็นลบ ลบบวกผลออกมาเป็นลบ บวกเท่ากับเป็นบวก ลบเท่ากับเป็น ลบสุดท้ายนะครับสุดท้าย บวกบวกเป็นบวกนะครับดังนั้นคณิตศาสตร์สมัยใหม่ทำแบบนี้นะผมเชื่อว่า14คลิปทุกท่านทำได้แน่นอนเรามาเริ่มกันครับสองสิ่งนี้เป็นอะไร บวกลบเป็นลบดาวอาทิตย์เป็นลบดาวจันทร์บวกบวกเป็นบวกดาวอังคารบวกลบเป็นลบดาวพุธบวก เท่ากับเป็นบวกดาวพฤหัสบวกบวกเป็นบวกดาวศุกร์ เท่ากับเท่ากับเป็นเท่ากับดาวเสาร์ลบลบเป็นบวกดาวราหู บวกบวกเป็นบวกนั่นเองนะครับนี่แหละครับเมื่อเราได้จุดนี้ที่ดีที่สุดและอะไรที่ไม่ดี เราก็มาลงไว้ครับไม่ดีดีที่สุด ของ ทักษะนะของสรุป3แล้วเราค่อย มาหาโจทย์ต่อไปในคลิปต่อๆไปอย่าลืมว่าฝึกทำดวงของท่านนะครับฝึกทำดวงของท่านและเราจะ ไปตั้งชื่อหาตัวเลขมงคลหาสีมงคลหาทะเบียนรถหาทะเบียนบ้านที่คุณโอ๋เสียเงินเสียทองไปให้หมอดูเป็นหมื่นไม่รู้ว่าถูกจริงหรือเปล่าไม่มีใครรักคุณตัวเองครับดังนั้น ลองฝึกดูครับเพื่ออะไรเพื่อจะหาสิ่งที่ดีสุดของดวงนะครับดังนั้นนะครับก็ฝากทุกท่านนะฟังเพลินๆอย่าตั้งใจมากรอบแรกรอบ2ผ่านหูผ่านตาเรียกว่ามี14คลิปในแต่ละเรื่องราวนะฟังเพลินๆน่ะ14คลิปผ่านหูผ่านตาไปก่อนรอบ2ค่อยมาจดบันทึกรอบ3ค่อยฝึกทำ ผมว่า3รอบเนี่ยเข้าใจกัน ทุกกระบวนท่าที่ผมแนะนำไปแน่นอน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่มารับชมรับฟังแล้วก็ขอขอบคุณน้องแอดมินที่มา ทำเรื่องดีๆให้กับทุกท่านเพราะลำพังผมเดียว ไม่สามารถจะทำอะไรได้ขนาดนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุข สวัสดีครับ